ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกินนะคะนี่เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยว่าเราจะซื้ออะไรกินดี แล้วก็ อันนี้ น้องชอบ อันนี้มาก แล้วก็ แล้วก็เผ็ดเป็นไก่ อ๋อ อืม
Download this app to drink bubble tea every day.
แล้วก็ จะมาจ่ายตังค์ จ่ายตรงจ่ายตังค์เนาะ ขอโทษนะคะที่เมื่อกี้ไม่ได้คุยกับท่านผู้ชมพอดีสมองเราค่อนข้างเบลอค่ะ โห น่าจะอร่อยน่าดูนะเนี่ย เรามากินกันเลย แหม่อ้าปากรอเลยนะ ไม่ซื้อน้ำมา โห หมดไปกี่บาทแล้วเนี่ยฮะ รู้ไหมหมดไปกี่บาทแล้ว เอามาที่เบเกอรี่กันนะคะลูลู มาจะเอาอะไร โอ้โห ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ลูกค้าก็เยอะจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าร้านเรามันดังยังไงนะคะ เอ่อ โอ้ ขอโทษนะ อืม เอ่อ ฉันได้สตรอเบอรี่ นี่ห้าร้อยบาท ดู ดูดูนี่ ลูลูทีวี มางั้นเรามาทำอันนี้กันนะ ก็คือทั้งหูรู มั้งอะน่าจะถามหูรู โอ๊ยโฆษณาเข้า
Download this app to drink bubble tea every
มา ทำไมโฆษณามาเยอะจังอะโฆษณาเกี่ยวกับน้ำอีกแล้ว ไม่เข้าใจ โลกนี้มันเป็นอีหยัง อ่ะกดข้ามไปเลย เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำแล้ว นะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวไปพอสมควรนะคะ แต่คลิปนั้นยาวกว่านะคะ สิบสองนาทีเลย เราก็จะ มาสอดทั้งรูกัน ก็เอาเป็น อันนี้ละกัน สามพันบาทไม่เป็นไรหรอก ก็จะได้สวยๆ แล้วก็ปึ๊ด สวยงาม แล้วก็เติมใส่ แล้วก็แบบ ให้น้ำมันร้อน แล้วก็จุ่มถังหูรูไป น้ำอีกแล้วเหรอ
Drink boba from your phone.
มันก็เยอะเกินนะ เอาจริงๆมันเยอะเกิน โอ้ฉันได้หนึ่งพันกลับมา อันนี้ไปส่งของ ก็ส่งไปมั่วๆ แล้วก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิม น้องหมาก็จะไปส่งนะคะ แล้วเราก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาท เพราะเกมมันไม่ได้นับ <laughs> มา มากินกัน
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to play with the jelly texture of Paper dot I O two, which will help your character reach one hundred percent of the map faster than ever before.
โอเค คลิปนี้ก็ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นซากุระซิมูเลเตอร์ให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ ดูซิว่าวันนี้เราจะฆ่าได้กี่คน มาดูกันนะคะ คลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะคะ ห้ามไปทำในชีวิตจริงเด็ดขาดนะคะ คลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าไปทำในชีวิตจริงเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นติดคุกแน่ค่ะ แล้วก็จะมีอะไรมาบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ท่านผู้ชมทุกท่านมาที่ ท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้วแต่อย่าแต่ก็มีบางคนยังไม่รู้นะคะ ให้ท่านผู้ชมกดไปทางนี้ค่ะ แล้วให้กดไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ กดแล้วสามารถปิดอะไรก็ได้เลยนะคะ เราจะปิดโพลิสกับยากุซ่านะคะ อันนี้คือยากุซ่านะ อันนี้คือโพลิสก็คือตำรวจ แล้วก็จะปิดสองตัวนี้เพราะว่ามันเป็นปัญหาของเรานะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุด นินจาเต่า ไม่รู้อะนินจา นินจาสีงงอะ นี่นะคะ ดูดิ แล้วก็ปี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  ดีนะที่มันมาสายอ่ะ ถ้ามันมาเร็วอ่ะ มันจะข้ามไม่ได้ ดีนะบางคนอาจจะไปแล้วฮะ นี่ผู้หญิงคนนี้มาสายมาเช้าเกินนะคะ ไม่กลัว มีเพื่อนที่เป็นผู้ชายหลายคนน่ะ นี่มันไปหาโพลิสมันไปหาตำรวจแล้ว แล้วก็ปล่อยไป ทำมาด้วยกันเหรอ อ่ะ ก็ให้อีผู้หญิงคนนี้ไปก่อน แล้วให้อีเพื่อนมันก็วิ่งหนีเข้าไปที่โรงเรียนเพื่อฟ้องคุณครู ครูบาอาจารย์ที่ทำพระท่านความรู้มาให้อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ทุกคนค่ะอะไร แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ มันก็แค่โพลิสค่ะ ไม่ใช่ คนที่จะมาฆ่ามันฮะ แต่ก็จะตกเสียงหน่อยฮะ ถ้าไม่เชื่อว่าตำรวจไม่มา ให้ทุกคนไปดู ตรงนี้ได้เลยค่ะ ไว้ที่สถานีตำรวจนะคะ นี่ไม่มีตำรวจเลย นี่ไม่มีโพลิสตำรวจเลย ไม่มีตำรวจฮะ เขาก็จะแยกย้ายไปที่ห้องเรียน เราจะ โอ้แหลกแหลกแหลก เดี๋ยวเราจะมาขี่รถกัน ขี่รถซิ่งแมนแมนเลย เราจะไปที่สนามเด็กเล่นกัน รถเป็นไรวะ เอ้าโหยบาซอนด้า เดี๋ยว อ่ะ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ไปก่อนนะ ถ้าใครอยากจะมาดูต่อ ให้ทุกคนกดไลค์เยอะๆ อยากจะมาทำคลิปต่อไปนะคะ ก็ทำมาทำคลิปต่อนั่นแหละทุกคน งั้นเดี๋ยวขอคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ช่วยกดติดตามให้ถึง ห้าสิบ คนด้วยนะคะ ขอร้องเถอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์สดด้วย ไลฟ์สดเกมหลายๆเกมเลย บ๊ายบายนะ